วัสดีครับ เจออีกแล้ว เห็ดปวกหัวดำแต่บานแล้วพี่น้อง
บานอีกแล้วเนาะ อยากบานอีกแล้วเนาะ
อยากบานอีกแล้ว
มาจ้ะพี่น้อง
อยากบานอีกแล้วนี่
งามเลยจ้ะ กินคือเก่าเนาะบ่ต้อมเนาะ
นี่คือเก่า เดี๋ยวต้มถัง เนี่ยใช้มีดยาวแบบนี้พี่น้องดีแบบนี้ ขุดเห็ดก็ได้ ถางป่าก็ได้ เดี๋ยวมาต้องขอเวลาถางป่าแป๊บนึงสลุง เดี๋ยวค่อย
เร็วแล้วเนาะบ่ต้อม นี่จ้ะพี่น้อง ถ่ายเลย ถ่ายพี่น้องคนเบิ่งก่อน
มีดบ่ต้อมเป็นไง ขุดเห็ดก็ได้เห็นไหม ถางป่าก็ดี
<laughs> เอาขุดเลยบ่ต้อม
ฉลอง ตะกร้าใหม่
ตะกร้าใหม่บ่ ซื้อมาแต่บ้านเนาะบ่ต้อมเนาะ
เดี๋ยวบ่อต้มจะเอาแลกเกอร์มาทามาเคลือบให้เงาๆหน่อยพี่น้องให้สวยๆ ดอกสวยๆลองดูสิ จะหมานไหมเต็มตะกร้าเราไหมพี่น้องมาลุ้นด้วยกันเนาะสลุง
จ้า
นี่ดอกสวยๆเลย หน้าดองเนาะสลุงเนาะ
อย่าพอดองเถอะบ่ต้อมขอกินก่อนจ้ะ
บ่ต้อมคิดถึงแม่
<laughs> ยามเห็นเฮ็ดนี่บ่
จ้ะ แม่บ่ต้อมชอบเห็ดแบบนี้ ดองเด้อลูกดองดองตกมาทีไรก็ดองเด้อลูกว่างั้นนะ ดอกสวย ถอนได้เลยอ่ะสลุง หักเอาเนาะสลุงเนาะเดี๋ยวไม่ต้องขุดข้างล่างเนาะ
จ้า
ต้องเก็บนี่ก่อน ดอกเล็ก เอาหมดเลย
เพิ่งได้กินเนาะ
เพิ่งได้กิน
สองเทื่อแล้ว บ่เพิ่งได้กินกันนะ
เทื่อนี้เทื่อที่สองเนาะ แต่ดอกบานพี่น้อง
เมื่อวานนี้กับมื้อนี้บ่ต้องไป
ค่ะ นี่ ดอกสวย ไอเต็มตะกร้าทีเถอะเนาะสลุง
จ้า
เราเอาขาไว้ โอ้ยจุ่มสวยขนาดเลย ดอกสวย นี่ เก็บ แบบนี้เลยพี่น้อง
เสียดายบ่เห็นตอนจูมเนาะบ่ต้อม
ตอนจุ่มโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยกระลุง ถอน
ปิ้งตับเจียวก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อม
โอ้อร่อยเลยแหละในหอมหุยหุย ถอนนะ ถอนเอาเลยเนาะสนุก
จ้า
เบิ่งดอก ถอนเอาอย่างเดียวเลยถอนปุ๊ดถอนปุ๊ดเลยพี่น้อง ง่ายสุดแล้วเห็ดปวกหัวดำเนี่ย เวลาขุดเวลาหาเนาะสลุง
จ้า
ไม่เหมือน เห็ดโคน เห็ดโคนต้องใช้เสียมขุดพี่น้องลากยาว นี่ดอกสวย เดี๋ยวเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวป้าต้อม ไปหาอีกวันเนี้ย
เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มหลายเลยได้อจ้ะ
เริ่มหลายแล้ว ถอดสองมือเลยพี่น้อง ดอกสวยด้วย ดอกสวยๆเลย
ดอกจูมบ่ต้องเอามีดเด้อ
เดี๋ยวทับจุ่มเอามีดงัดเอา
ก็นั่นแหละดอกจุกเห็นไหมไม่ขึ้นเอาดอกเอามีดมางัด เอา เก็บต่อจ้ะพี่น้อง
ดอกสวย ดอกสวยเนาะ
จ้า
โอ้ หัวหัก
อย่าไปคอหักแล้วต้อง
คอหัก
ยุงขนาดเลยบ่ต้องเอ้ย
ยุงก็หลาย ดอกสวยๆพี่น้อง สวย
ต่อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดตายเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ย น้องปะตอม
เห็ดปวกหัวดำ
เห็ดปวกหัวดำด้วยจ้ะ ดำอีกสักนิดนึงเนาะปะตอม
เคาะเอาแมงออก
บางคนเพิ่นก็ฮ้องเห็ดโคนจ้ะพี่น้อง
บางคนก็เรียกว่าเห็ดโคนใหญ่
เห็ดโคนน้อย เห็ดโคนน้อยว่าเห็ดโคนใหญ่ อู้ยยุงกะกัด
ไม่รู้ปะต้มเรียกไม่ถูกเลย
ยังไม่ถูกบ้านเจ้าได้ห้องยังสัน
เรียกไม่เหมือนกันเลย เห็ดปวก
เห็ดปวกบ่
ดอกสวยๆเลย
เบิ่งจ้ะพี่น้อง สะออนด้วยจ้ะ
ยังมาหมดเลยเนี่ยจ้ะพี่น้อง
เต็มตะกร้า เบิ่งพี่น้อง สาวลุงหา นี่สาวลุงเหยียบเองนะจ๊ะพี่น้องเสียดายเสียดายนะบ่ต้อมเนาะ
เดี๋ยวก็ต้องลื้อก่อน
ลกเกินแม่นปะ เก็บก่อนก็ได้เทียนเหยียบนะ
ที่เหยียบไหมเหรอ
จ้ะเก็บก่อน
ดูสลงเหยียบแต่ละดอก
เสียดายจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องเพราะว่า
เดินหามันไม่เห็น
ลก นอบ่ต้อม
จ้าโอ้โหสลง เหยียบหลายดอกแล้วเนี่ย
หลายดอก
โอ้นี่ก็เหยียบโอ้ เสียดายเลย ดอกเล็ก ดอกสวยด้วย
จ้าดอกสวยเสียดายนะเสียดายของขนาดจ้ะพี่น้อง
ต่อ
สาวลุงกับบ่เห็นคือกันจ้ะ
จ้า เบิ่งดอก
งามขนาด ขนาดจ้าพี่น้อง
นี่แกตะลงเหยียบ
เหยียบเลยกะลกเนาะบ่ต้อม เสียดายของขนาด <laughs> ขอโทษขออภัยจ้าพี่น้อง
<laughs>
อย่าว่าสาวลุงเด้อจ้า
มองไม่เห็นเนาะแต่ลง
จ้ามองบ่เห็นจ้ะพี่น้องลกเกินเนาะ
ดอกสวยจริง
อันนี้ก็แม่นบ่นี่บ่แม่น
บ่แม่น ดอกสวยเนาะ
จ้า ต่อ สะอ่อนขนาดอยากเห็นรุ่นนี้เด้เนาะบ่ต้อมเนาะ
โอ้ดูนี่สวย
คือสีงามแล้วจ้ะพี่น้องถ้ารุ่นนี้นะ
ดอกสวยขนาดเลยอะ เบิ่งดอกแต่ละดอกงามๆเนาะ
จ้า
ดอกสุดท้าย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง ดอกสุดท้ายแล้วพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุง ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ รอชมคลิปหน้านะพี่น้อง ผิด พลาดประการใดขออภัยเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า นี่จ้าผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง เตรียมตะกร้าบักใหญ่เด้อจ้ามื้อนี้
เบิ่งตะกร้าก่อนพี่น้อง
<laughs> ตะกร้าบักใหญ่เนาะตอนเนาะ
ลูกใหญ่ เต็มตะกร้าเลยหมานคักอีหลี
ไปบ่ต้อมเมื่อเฮากัน
วันนี้ขอลาไปก่อนครับวันนี้ก็สวัสดีครับรอชมคลิปหน้าครับพี่น้อง